ก็ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ
ไม่หยิบไม่หยิบ อุ้ย
ขนลุกไปหมดแล้ว
เฮ้ยสีขาวสวยว่ะ
วิ คือความดีอ่ะ
เอาสีดำออกไป
Happy Valentine Day สวัสดีเดือนแห่งความรักค่ะทุกคน แล้ววันนี้เรามีหนึ่งเมนูมาฝากเหมือนเดิมนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมาก เป็นของหวานเนาะ
ใช่
เอาใจเมย์อีกแล้วอะแล้วก็เอาใจผู้ชายที่เรารักด้วยแหละ กับเมนู ช็อกโกแลตสอดไส้แยมสตรอเบอรี่ ทำง่ายๆวัตถุดิบน้อยค่ะ และเอาไปฝากคนที่เรารักได้ด้วย เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบเราหามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมีวัตถุดิบอยู่2ส่วน เป็นส่วนของตัวช็อกโกแลตเลย แล้วก็เป็นส่วนของตัวไส้ เดี๋ยวให้น้องๆบอกว่ามีอะไรบ้าง พิงกี้
ค่ะในส่วนของช็อกโกแลตนะคะ ก็จะมีเป็นตัว dark chocolate นะคะ แล้วก็ white chocolate ถ้า white chocolate เนี่ยใครอยากให้มันเป็นสีแดง สีชมพูสวยๆ ก็สีผสมอาหารด้านหน้าได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพิมพ์ อันนี้เรามีรูปกุหลาบ แต่ถ้าใครมีเป็นรูปหัวใจหรือรูปอะไรน่ารักน่ารักก็ได้
ก็ได้ก็ได้รูปอะไรก็ได้
ค่ะ
ในส่วนของไส้นะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่แช่แข็ง เกลือ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครไม่อยากทำไม่อยากแบบกวนเองก็ซื้อแบบสำเร็จรูปเอาก็ได้นะคะ
หรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้ เพราะว่าอันนี้ก็ง่ายๆใช่
ก็ทำง่ายๆเห็นไหมวัตถุดิบนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง ไปเจอกันในครัวนะจ๊ะ
ไปค่ะ
ไป
เรามาทำไส้ช็อกโกแลตวาเลนไทน์กันดีกว่าค่ะ
แยมสตรอเบอรี่
โอเคสตรอเบอรี่แช่แข็งไป Love I need somebody love
ต้องใช้แป้งใช้อะไรด้วยบ้างเนี่ย เป็นแยมธรรมดาเลย
ถ้าใส่นมก็จะเป็นแบบซูที่
น้ำตาลทราย
เติมน้ำตาลค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห พาไปหาหมอด้วย
แล้วก็เกลือ
ว้าว อีกนิดไหมอะ
อะไร
เกลือ
กวนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าสตรอเบอรี่เราจะเละแล้วก็เหนียว
มาค่ะทุกคนขั้นตอนนี้คือการละลายช็อกโกแลตนะคะ เรามีช็อกโกแลต2ตัวคือ dark chocolate compound นะคะ เป็นแบบแท่ง แล้วก็จะมี white coating white coating ก็เหมือน
white chocolate
white chocolate นั่นแหละ ไว้เคลือบไว้ตกแต่งหน้าอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มจาก ละลายตัว dark compound ก่อนก็ได้อ่ะเอามีดตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อน วิธีนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตุ๋น
ละลาย
ตุ๋นช็อกโกแลต ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาหม้อหรือเอาถ้วยที่มันทนความร้อนได้อะเอาวางไว้บนน้ำเดือดก็ได้ เพราะว่าช็อกโกแลตอะเขาโดนความร้อนโดยตรงไม่ได้อ่ะเอาช็อกโกแลตมาใส่ หม้อเลย
อะไรนะ
จริงยี่ห้อเนี้ยอร่อยอยู่แล้ว ไม้พายนี่มันทนความร้อนได้เปล่าไม่รู้
อร่อยอ่ะ
แน่ใจนะ
ทนได้เนอะเมนู
ได้ได้ได้ ถ้าไม่โดนไฟโดยตรง
ได้แล้วก็พักให้ หายร้อนสักแป๊บไหมแล้วค่อยไปเทใส่พิมพ์เดี๋ยวจะ ละลายในส่วนของ white chocolate กันก่อน ไปค่ะ
ได้ละ มา ต้องแบ่งส่วนพันคน
อ่ะออกก็ ออกทางไหน
ละลายหมดแล้วนะคะ
ละลายแล้วละลายหมดแล้วค่ะ ทำอย่างนี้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 ให้มันเคลือบกันค่ะ
อันนี้ไม่ต้องใส่ไส้ใส่สีขาวเลย
ได้อะไร
บ้าน
เดี๋ยวเอาไปแช่ในตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวมาใส่ไส้กันนะคะ อันนี้ช็อกโกแลตแล้วก็ white chocolate ที่เราใส่ไว้ในพิมพ์มันเซ็ตตัวแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไส้แยมสตรอเบอรี่ที่เราทำไว้เมื่อกี้เนี้ยเอามาหยอดใส่แล้วเดี๋ยวค่อยเอาช็อกโกแลตอะ โรยใส่ไปอีกทีนึง หยอดลงไปนิดนึง
สตรอเบอรี่กวนจ้ะ
หยอดลงไปหน่อยหยอดลงไปหน่อยให้มันมีแบบอะไรนิดนึงไม่ใช่แค่แบบว่าช็อกโกแลตอย่างเดียวเรามาลุ้นกัน
ว่ามันจะอร่อยไหม
คือตัวช็อกโกแลตอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่มันจะเข้ากับแยมสตรอเบอรี่เราหรือเปล่าคือจริงๆอ่ะไม่ต้องใส่ไส้ก็ได้นะคือเนี่ยคือทำแบบ3อันนี้ก็ได้แต่แบบอยากให้มันมีอะไรไงดูมันมีอะไร
เดี๋ยวผสมกัน
เอาหยอดช็อกโกแลตลงไปค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
ไม่เอาหยอดเลยพี่เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ สวย สวยพี่สวย
สวยอ่ะ
มันต้องอร่อยแน่ๆเลยเจ๊
แง่ล่ะสำเร็จรูปทุกอย่าง เรียบร้อยค่ะหน้าตาอาจจะดูแบบบุ๋ยๆหน่อยเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเรามาแกะจัดเรียงให้มันสวยๆไม่ต้องจัดเรียงแล้วมั้งแกะกินเลยดีกว่า
แกะอะไรให้ดูแล้วก่อน
ไม่ได
แล้วก็กินเลย้เดี๋ยวมาเรียงใส่จานกันค่ะไป เรียบร้อยค่ะเอาไปแช่รอบที่2หลังจากที่เราใส่ แยมสตรอเบอรี่ลงไปแล้วนะคะเซตตัวแล้วแข็งแล้วแข็งไวมากแล้วเดี๋ยวมาแกะกันแล้วก็ ชิมไหม
ชิมชิม
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยพิงกี้
ก็ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บ
ไม่หยิบไม่หยิบ
ว้าว
เห็นไหมสวย เรื่องนี้สวยมากอ่ะ
เฮ้ยสีขาวสวยว่ะ
วิ คือความดีอ่ะ
เอาสีดำออกไป
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะช็อกโกแลตสอดไส้แยมสตรอเบอรี่นะคะสำหรับคนที่เรารัก อือหือ
อืม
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 เข้ากันเนาะ
อืม อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
อืมหวานเปรี้ยว
เอา
อืม
อมขมนิดนึง
แต่ช็อกโกแลตยี่ห้อนี้อร่อยเนาะ
อืม
ราคาไม่แพงมากด้วย ต่อไปชิม two-tone แต่ว่าอันนี้ไม่มีไส้เนาะลองชิมมา อืม
อืมอันนี้ไม่กลิ่นสตรอเบอรี่เพราะว่า เราใส่กลิ่นมันนิดนึง
อืมแต่ของพี่อ่ะใครแอบหยอดช็อกโกแลตลงไปข้างในวะ
สวย
ใครหยอดให้กูอันนิดเดียว
อืม
เข้านะ
เอาไหม
เข้า
ลองไปเปลี่ยนรูปซิลิโคนดูก็ได้ลองใช้เป็นรูปอื่นดูก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นดอกกุหลาบลองทำกินเล่นกันดูแล้วกันนะคะต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้นะจ๊ะใครที่มีผัวอยู่แล้วก็ขอให้ผัวรักผัวหลงนะคะ ใครที่ยังโสดก็ขอให้มีผัวเร็วๆนะจ๊ะ
หาต่อไป
ส่วนพวกเรา3คนมีผัวอยู่แล้ว โอ๊ย ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอเรานะคะตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP ล่าสุด EP ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้
380,000
EP ที่ 380,000 แล้วนะคะยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แล้วก็อยากให้เราทำอะไรให้ดูคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวมารอดูกันว่าพวกเราจะเอาเมนูไหนมาทำกินกันหรืออยากให้เรา ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแล้วกันนะคะวันนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ขนลุกไปหมดแล้วไปหาผัว
แชร์ สวัสดีค่ะ